อันนี้ติดตั้งเรียบร้อย คาน ฝั่งนี้ดูอีกข้างหนึ่งนะ เดี๋ยว โช้คยังใส่ข้างเดียวรอโช้คมาก่อน นี่ครับ ก็เป็นคานอย่างนี้เลยสีเงินเงินง่ายๆเลย เดี๋ยวพอยกปุ๊บ มันก็จะ เยื้องไปหน้าหน่อยเดี๋ยวก็จะดูความตึงแล้วก็ค่อยปรับความตึงของผ้าเต็นท์อีกทีหนึ่ง ก็คือเดี๋ยวรอโช้คมาก่อนจะได้เทสให้ดูครับ ก็ทำ คานแซดเรียบร้อยทำตัวค้ำด้านในเรียบร้อย โช้คได้สเปคเรียบร้อยต้นหนึ่งรับ15กิโล สี่ต้นก็รับ60กิโลหลังคาหนักประมาณ60แต่จริงพอขึ้นไปเหมือน ช่างจริงผมว่าหลังคาเบากว่า60เพราะว่า มันยังเหลือแรงอยู่อ่ะมันต้องใช้แรงดึง มากกว่าที่คิดนิดนึงแต่ว่าไม่ได้มากครับก็คือนิดนึงเลยแต่เผื่อวันหน้าปรับปรุงอะไรเพิ่มเติม ผมก็มาคิดออกว่า ถ้าผมจะ ใส่แอร์หลังคา ผมเพิ่มโช้ค2ต้นไปเลยจบเลย แต่ดูก่อนว่ามันได้ไหม อีกนานอีกนาน แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เจอ ก็มาเล่าให้ฟังครับกว่าจะจบกว่าจะ on คลิปนี้ก็คงไล่ทุกอย่างจบแล้ว ด้านหลังไม่ใช่ปัญหา ขาขึ้นเราดันขึ้นอยู่แล้วแต่ขาลงเนี่ย หลังเรากดลงได้ตรงๆเพราะมีหูนี้เราสามารถยืนตรงนี้ได้แต่ว่า ด้านหน้าครับ เราไม่สามารถไปยืนตรงกลางได้เพราะมันเอื้อมไกลใช่ไหมแล้วเราต้องดึงข้างแต่ดึงข้างก็ต้องใช้แรงกด ให้มันลงพร้อมกันอะ ถ้าไม่ดีมันก็จะลงเบี้ยวๆ มันต้องดันเลยต้องเสียแรง นึกออกเลยว่าทำไม อเมริกาเขาชอบทำบานพับเพราะว่ามันดึงจากด้านในแล้วมันบังคับลงตรงเลย เนี่ยใช้หนังยางยังไม่ได้ซื้อ หนังยางเส้นยาวนะอันนี้คือ test ระบบก่อนก็คือใช้ยางรัดของแบบ ยางรัดของต่อกับเชือก เพื่อ test ดูว่ามัน work ไหม ก็ work อยู่ช่วยดึง แล้วก็แต่เวลาเสร็จแล้วเราก็เนื่องจากยังไม่ได้ทำหลังคาตึง ต้องปลดออกไม่งั้นอันนี้มันจะยุบไปด้านในเยอะไป
อันนี้พอเสร็จเบื้องต้นก็ทำการปิดปิดเปิดเปิดดูครับหลายรอบว่า มันติดตรงไหน ผ้าที่เราตั้งใจให้มันเก็บ auto เนี่ยถ้าเราเกี่ยวยางยืดอะไรมันติดตรงไหนมันเกี่ยวได้ไหมมันดึง ยางยืดอะไรยังไงประมาณนี้ครับก็ต้องมีการ test กัน
สรุปจากการ test ข้างๆเนี่ยใช้ ยางยืดเกี่ยวด้านใน2เส้นคือจบ ด้านหลังไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะเราปิดหลัง ปิดทีหลัง ที่ต้องการคือตอนนี้แก้ปัญหาก็คือด้านหน้ามันไม่มีหูเกี่ยว มันเลย แลบนิดหน่อย แต่ถ้า สมมุติเรา แลบแล้วดึงเชือกแดง จากด้านหลังลองดู ว่าได้ไหม
สรุปว่ามีปัญหาตรงจุดเดียวครับก็คือตรงจุดหน้าของตัวรถ ผ้าเต็นท์มันยังแลบทำยังไงก็แลบครับก็เลยใช้วิธีการ เย็บหูด้านในเลยตรงกลางเลยแล้วก็เกี่ยวยางยืดก็คือจบเลยครับ
อันนี้มาดูด้านในนะครับตอนเปิด ยกหลังคาเสร็จเนี่ย ผมก็จะมีตัวนี้ค้ำ ขาซึ่งมันถอดได้ นี่ อย่างนี้เลย สองข้าง ฉะนั้นเวลาปิดผมก็จะเอานี้ลงเอานี้ลง แล้วก็ คล้อง ยางยืดเดี๋ยวทำให้ดูครับ ยางยืดก็จะมีข้างหน้ารถกับข้างหลังรถ แค่นี้เลย ตรงจุดกลางเนี่ยเดิมๆโรงงานจะไม่มีแต่ผมต้องเย็บเพิ่มนะคือเย็บง่ายๆบ้านๆเลย <laughs> ก็คือมันไม่ใช่ออกแบบมาแต่แรกก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะปิดให้ดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่
เตอนปิดก็ง่ายมากครับ สะดวกสบายขึ้นมากเลย ก็คือ คล้องยางยืดด้านในเสร็จ แล้วก็ปิดด้านท้าย ต้องปิดด้านหน้า แล้วก็ล็อกฝาจบเลยครับ ไม่ต้องยัดยกยัดอะไรทั้งสิ้นเลยครับ แค่นี้เลยครับ ก็ไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆพี่ๆครับถ้าคิดจะทำระบบหลังคายกนะครับ ก็ ถ้าออกแบบตั้งแต่แรกมันก็จะ ง่ายกว่านี้ครับ อันนี้เป็นการแก้ไขแบบ DIY นะครับ ส่วนในเรื่องของผ้าเต็นท์เนี่ยต้องมีการปรับปรุงในภายหลังครับ ก็เดี๋ยวจะต้อง แกะออกมายึดใหม่ให้มันได้ทรงมากขึ้นครับ ถ้าระบบโอเคที่เหลือมันไม่ใช่เรื่องยากหรอกครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ